สวัสดีครับวันนี้ออกมาอีกแล้วครับวันนี้มาดูเขาเจาะบาดาลครับ เพื่อจะเอาไว้ใช้ครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ออกมา เจาะบาดาลครับ ช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างเลยทำทุกวันเลยครับ คอกแพะก็ทำเสร็จแล้วครับแต่ไม่มีเวลาถ่าย เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็หาน้ำ ปลูกหญ้าให้แพะก่อนครับ ต้องเตรียม หญ้าไว้ก่อน แพะ ก็ยังไม่ลงครับ ชมการเจาะบาดาล ไปพลางๆก่อนครับ ตอนนี้ก็เจาะเสร็จแล้วครับ มาลุ้นกันว่าน้ำจะออกไม่ออกครับ ช่างเขาบอกน้ำเยอะครับ แต่ไม่รู้เยอะจริงเปล่า ช่างกลัวไม่ได้ตังค์หรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำไม่ออกไม่จ่ายตังค์นะครับ เจาะบาดาลเสร็จแล้วก็ มา ชมติดตั้ง โซล่าเซลล์ต่อเลยครับ ช่างประจำหมู่บ้านครับ ในหมู่บ้านรอบๆนี้เหมาหมดเลยครับ ผูกขาดครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ติดตั้ง ปั๊ม submerse อยู่ครับ ก็เรียกปั๊ม submerse ปั๊มบาดาลครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังหมุนเกลียว ปั๊ม submerse ต่อกับท่อครับ เพื่อหย่อนลงไป
โอ้ยเสาก็เซ <laughs> จับเสาก็เซแต่ว่าถ้าได้เพลงเต้นรูดนี่บ่เซ เต้น <laughs>
ไหนอ่ะ เห็นไม่เห็นนะนู่นไง
โอ้ยก็มองอยู่หั่นล่ะเป็นสิบรอบแล้วยังบ่สำนึก มองค้าน่ะมองเอามองเอาหัวแตกไปแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะหย่อนท่อลงไปครับ ก็มี สายไฟต้องมีเชือกรั้งไว้ด้วยครับเผื่อท่อหลุดท่ออะไรครับได้ดึงขึ้นมาได้
อ๋อหันอีกก็ได้เกี่ยวมันหลาย ต่อ
ตอนนี้ก็ ต่อท่อนที่สองครับหย่อนลงไป ช่างบอกว่า ใช้ประมาณหกท่อครับลึกประมาณยี่สิบสี่เมตร
อย่าโหนอย่าโหน
ตอนนี้ก็มาต่อ ตู้แผงโซล่าเซลล์ครับ ก็ต่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันครับ น้ำจะไหลหรือเปล่า ช่างบอกไหลแรงอีกแล้วครับ ช่างกลัวไม่ได้ตังค์ครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ